เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร
เมื่ออธิบดีกรมการข้าวจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละเจ็ดร้อยบาท
ชาวนานะคะเมื่อ อธิบดีกรมการข้าว รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนา นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยแจ้งข่าวดีสำนักงบประมาณส่งหนังสือด่วนที่สุด ถึงอธิบดีกรมการข้าวให้จ่ายไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทชาวนากว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนกรมส่งเสริมการเกษตรโดยเร็วที่สุดนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ซึ่งล่าสุดนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้แจ้งว่านายอนันต์แก้วกำเนิดได้ส่งหนังสือด่วนที่สุด เลขที่นรศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดทับหนึ่งเก้าสามห้าสอง ลงวันที่ สามสิบ กันยายน หกห้า ถึงนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว เห็นชอบให้กรมการข้าวดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณรวมทั้งรายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายตามโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเข้าบัญชีให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรงนะคะ โดยไม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนงบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทคิดเฉลี่ยจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาท อันหนึ่งนะคะขอให้กรมการข้าวแจ้งแผนการปฏิบัติงานและแผนการจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณแล้วนะคะ ต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดหรือรัฐมนตรีที่กำกับดูแลหรือควบคุมหรือรัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายทราบเพื่อใช้ในการกำกับดูแลเร่งรัด และติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานและการใช้จ่ายตามงบประมาณผลสัมฤทธิ์หรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณต่อไปนะคะ ซึ่งนายปราโมทได้แจ้งต่อว่าเป็นข่าวดีที่ต้องแจ้งให้กับเกษตรกรทั้งที่เป็นสมาชิกชาวนาและไม่เป็นสมาชิกชาวนารับทราบทั่วหน้าเมื่อสำนักงบประมาณส่งหนังสือยืนยันแบบนี้กรมการข้าวจะบิดพลิ้วไม่ได้เพราะหนังสือมาเร่งรัดให้จ่ายดังนั้นใครไปตั้งศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อหวังงบก้อนนี้ตายเลยหรือจะสั่งโยกแปลงงบ ไปปรับเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้เพราะคำสั่งชัดให้จ่ายชาวนาผ่านตรงเข้าบัญชีเกษตรกรไม่ใช่ให้ศูนย์ข้าวชุมชนนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะเมื่ออธิบดีกรมการข้าวสั่งจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละเจ็ดร้อยบาทรับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทนะคะ